สวัสดีครับ ผมอาจารย์สตาร์พดวงครับทีมงานสายบ้านนอก วันนี้ก็ มาเก็บผลผลิตครับ ป่าไผ่100 ล้าน ของทีมงานสายบ้านนอก วันนี้ก็เก็บมาตั้งแต่เช้าครับ ตอนนี้ได้ไปประมาณสัก
หลายกระสอบแล้ว
หลายกระสอบแล้วน่าจะประมาณสัก2-3 ตันได้แล้ว แล้วเก็บด้วยปอกด้วย นี่ ดูครับ พื้นที่ มีประมาณสัก200 ไร่ครับ
โอ้
การในการ
มองหมื่นเด้ออาจารย์ นอนมาก่อน
มาทาน เองน้ำมันแพงๆยุคนี้โควิดโรคไข้อะไร กินแมงอยู่บ้านเลยนะครับ
เนี่ย ต้มใส่ตู้เย็นไว้ โลกก็หลายเงินก็หายาก ของก็แพง โอ้ยยุคเอียงบุญ สิเต็มแล้วอาจารย์เอ้ย
ว่าคันว่าบอกไปเต็มเลยนี่
บ่ปอกเต็มแล้ว ยุง
เป็นไงพี่น้อง พวก
ว้าย
ตีหอดยุง
ย้อนยุง
อะไร
หวานบ่อาจารย์ลองกัดยำมันไปนะ ขมบ่
หวานครับหวาน
เส <laughs> หวานคือไข่ดิม <laughs> หน่อไม้บ้านเฮาบ่ค่อยหวานหรอกครับมันคือหน่อไม้เทิงดอย เนาะถึงมันพันธุ์ใดมันบ่หวาน ต้มแต่ต้มแป๊บเดียวต้มน้ำเดียวก็หวานนี่หน่อไม้ไผ่เนี่ย <laughs> ไปครับ เอาเนี่ยย่างออกไปประมาณ80กอเนี่ย เอาแถวเนี่ยมันสิ
ไปครับพี่น้อง
จานมันสิถือซอยปะ
เอายังเอายัง
ไป ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ด้วยนี่
งามครับพี่น้อง จะปาดเอาคอจุบเลย
ดันกันกับดันไปข้างหน้าบึกจะหักเลย ตึกนะ กรอบก็ยังไง ได้การเลย
โอ้ใช่
กำลังตัดไปตัดไปเจ้าของเขามาเนาะ <laughs> เจ้าของสวนเขามาเรียน
มาจริงของเขาเลยครับ
ของเขาเนี่ยครับ เฮ็ดคอนเทนต์อันรักอันกับเป็นตัวอย่างบ่ดีแต่มันสวนผมนี่แหละ ค่อยอยากได้กินครับ หน่อไม้ก็หลาย ขายก็บ่ค่อยมีราคา แต่ก็ดีก็บ่มีแนวเฮ็ดครับพี่น้อง ไหวปะอาจารย์
ผมยกคุณ
ว่าจะเอาแถวนั้นน้ำมันจะเอาได้บ่เต็มกว่าน่ะพี่ว่าแถวพุ่น
เตรียมมันแล้ว
มันนั่นก็ พอ
พอแล้ว
เดี๋ยวสิออกแบบเอาเรือไหมเนาะ เรือลากแบบลากเนี่ยลากแล้วก็โยนหน่อไม้ใส่ แล้วก็ลากเรือไปคือบ่ หึ เออ เอาเรือลากไปน้ำหอง เอาก็ย่างลากไปจังบ่ต้องแบก โอ้ให้พี่น้องมึงกันนะจาน เฮ้ยเป็นแต่สะวันหน่อไม้เถอะเนาะ ฮะหน่อนี่ก็สิโลกว่าพุ่นละ
โอ้หมดแล้ว ครับ หน่อไม้กำลังเกิดขึ้นนี่ครับนี่
คุณ
เอาหน่อเดียวพอ
เนาะเดี๋ยว อีกอาทิตย์หนึ่งยังลงมาอีกแถวเนี่ยเอาขึ้นมาอีกก็ได้เออมันแข็ง เอาละ ดันไปกึบ คัก วางมืออย่าขวางนะมีคมคม
งานได้แน่กินเนี่ย
หลายอยู่ดอก พี่น้องแฟนครับครับผู้ใดสนใจนะครับหน่อไม้สดหน่อไม้ดอง ไอ้ลงไปใต้คอมเมนต์นี่นะครับ มีให้ครับเจ้าเนี่ย ขายบ่แพงดอก เอากิโลละ
25 บาท
20 บาทเอาไป กิโลละ20 บาท ในช่วงนี้นะครับช่วงอันนี้ว่าอีหลี
20 บาท
ในช่วงไอ้ หน้าฝนเนี่ย
หนักคน 20 บาทได้
ใครสนใจคอมเมนต์มากิโลละ20 บาท ครับ นี่นะเบา เนี่ย
โอ้ย คนเห็นเลย
โอ้ยนอน
โอ้
เทียบกับแขนมึงนะเอาแขนเจ้าใส่มานะ อุ่น
โห ทำแขน
ครับ
โอ้ย ถึงว่า โดนโขด เปลือก ซ้ำขาครับ
<laughs> นอนละ2 โล
ได้2 โลได้
เออ
ที่หน่อยใหญ่จริงต้องไปดูไผ่นี่ไผ่นะว่าไผ่ยักษ์
อ๋อไผ่ยักษ์ไผ่ยักษ์มันเป็น
เอาไปเฮ็
มันกวงที่ล่ะ
ดต้น
เออมันบ่แน่นคือจังไผ่นี่
นี่ไปกิน
อันนี้คือแน่นตึ๊บเลย
อันนี้ไม่ใช้งานไม่ได้ครับกินได้แต่นองเดียว
เออ หน่อไม้กิน ไม้กินนัว
ไม่กินนอง
ครับลำบ่ค่อยแข็งแรงมาเด้ มันใหญ่ไว้นะ
แน่น
เออลำมันใหญ่ไว้แล้วบ่ค่อยแข็งแรง
ตัวถ้าช่วงมันบูมๆนะพี่เนาะ คล้ายๆดีนะ
หูบ่ไปซื้อไอ้
นอพันจักบาท
หน่อพันธุ์มัน หน่อละ200พุ่นเนี่ยนะ
นี่นะ
หน่อพันธุ์น่ะไอ้ช่วงพันธุ์เอามาเฮ็ดพันธุ์แรกอะ ว่าแต่มันใหญ่แล้วก็ ตอนของเจ้าของนี่แหล้ว หน่อละ200ไผสิมีเงินซื้อขนาดเนาะ บ่น้อยอยู่ อันนี้น้อยอยู่ครับเดี๋ยวจังมาเอา อย่างอาจารย์แล้วหนักน้ำละมัน หลายแล้ว สิแล้วนะเลขว่าถือก็หากินนั่นนี่แหละครับพี่น้อง อันนั้นคืออันนี้อาจารย์ เนี่ย
เฮ้ย เป็นไปหมดแป๊บโทษน้อง ถ้าปล่อยไว้ก็ขึ้นต้นไม่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ต้องเอาออก
ก็มันขึ้นแล้วมันก็ บ่ออกนออีกมันเลี้ยงลำ แหงตัดแหงออกครับ แหงต้องตัด ขันขึ้นยาวยามใดขันขึ้นยาวนี่ ดันเลยเนี่ยดันแบงค์พี่เกือบออกแล้วนะ
มาทาน
มันกรอบ
ต้มแป๊บเดียวก็จืดแล้ว
ฮะ
ต้มแป๊บเดียวก็จืดแล้ว แป๊บเดียวก็จืดแล้วครับ มาทานจะปลูกที่บ้านกับโลกที่บ้านนะครับ
อ๋อพี่น้อง
อันนี้เราไปแค่ไปแล้วเราโอเค
ไปแล้วต้องไปแล้ว
ทางออก โอ้สองนอแกง
เอาไปเอาให้อิ่ม
สามชาติบอกกินไม่เบิด
พวกเจ้าเฮ้ยลงมาเอารวดอยากกินเนี่ยลงมาเอารวดเต็ม
โอ้สมัยก่อน ไปยิงหนูโอ้โหถ้าเจอในส้มโอ้โห เอาวะ
ไปเอาโดดข้ามไปก่อน มันยาวรถครับโทษครับนะเอาเลย พี่น้อง
ผักโทษนอนเลย
สองนอเต็มหม้อครับพี่น้อง
ผักขวด
เอาขึ้นมาอีกก็ได้มันแข็งพด สูงกว่านั้นก็ได้
อ่อนขนาดนี้
เปิดหน่องามอีหลี
เอาตอนนี้พักเข้า
ดันไปหมดกึกหักหมดมันกรอบอยู่
เบิด ตักกันสองนอน
ย้อนขามา โอ้ยว่างให้เพิ่นมึงกันนะ
มันนะ
เทียบกับแขนมึงกันนะอาจารย์
โอ้
โอ้คักว่ะ
น่าจะ
2 โลกว่าบ่เนี่ย เอ้าแม่นบ่
มีสามเหรอ
3 โล ว่าเนี่ยอยากไปขายเป็นนอเด้คนก็เสืออ่อนนอนเนี่ย
เนาะ
เออ
ครับขนาด โอ้เดี๋ยวบอกเลย มันอ้วน มันหนัก อ่อนนะเนี่ย
อ่อน
อันนี้อ่อน เราเป็นหลังอ่อน
ลักษณะ ปานว่าอันยอดยังว่ายอดบักพร้าวเนาะ ยอดมะพร้าวครับเนี่ย ขาวจั๊วะแน่นตึก
เขาขายกันตลาดหน่อเท่าไหร่บ้าง แพงไหม
เขาขอไอ้หน้าฝนเนี่ยน่าจะประมาณโลละ20นะแต่ว่าหน้าแล้งเนี่ย น่าจะโลแล้วไม่ต่ำกว่า40อ่ะ หน้าแล้งอ่ะ
หายากนะ
เสปาดแล้วมาโซ่เพิ่นมันกันนะ เอ้ยพี่น้อง ขาวจั่วเอา
ของเสียเลย โอ้สองหน่อนี่ก็ปั๊มแล้ว
สองหน่อนั้นก็มองไง
โอ้ห่อหมกนี่ครับ หมกหม้อ
เอาไปอิ่มห่อ
โอ้นอนดิ แต่คู่เดียวนี่สองนอนนี่
กินโรเบิร์ต
ไม่เบิดละ
เงี้ยนึงอ่ะ ไป
โอ้โห
พี่ถือให้ย่างไปเดี๋ยวพี่เขาไปตัดเอาไอ้ตัดเอาไปปอกข้างนอกคุณ
ไป คุณเรียกพี่
เออเดี๋ยวพี่ยกย้อนไปให้ มันขามไม่ได้วันนี้เลิก เดี๋ยวแป๊บเนี่ยมันยาวหรอ เฮ้ย โอ้มันหล่นแล้วดิเนี่ย หล่นกระสอบ เอาย้อนขามา
ชิมไม่ยัง
เนี่ยไปตัดนี่เห็นไหม
สามหน่อด้วยเนี่ย
นี่ดิหักมาหลด
นู่น
เอาน้ำเนี่ยมันยาวแล้ว
เอา
อยู่ไก่ทางเลยคนรัก
เอาดีๆนะ
เออนั่นแหละ เออละ
มา
เอาบ่ล่ะนอนนั่นยาวไป เอาบ่ล่ะ
ได้
คันเอายากก็บ่ต้อง
เอาดอก
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
การไม่เกี่ยว
เพราะว่ากระสอบเขาล้นแล้ว
นั่น
นี่พี่น้อง
สองเราดิ ครับกันอยู่ครับกัน
<laughs> ได้แต่ยอด เอามาเอามา
ไปเบิด
ได้เบิดมา เอาพี่น้องเอาบอกใส่ เบิ่งส่งสิล้นกระสอบ
สี่เนาะโอ้ รุ่นแล้วครับ สองแถวนี่ครับเอาเบิดป้าเลยตาย
เอาแถวละสองแถวพ่อ มอไซค์ขนบ่ไปบ่ไหว เบิ่งเอา เอานี่เบิ่งกระสอบ <laughs> ล้นกระสอบบ่มื้อนี้พี่น้อง
ได้อยู่นี่ แกงอะไรอยู่อ่อนว่ะ สู้อ่อนดีขนาดนี้
หวานมันยอดลูกพร้าวไปแล้ว กัดเบิ่งน่ะหวานบ่
ฮะ
ลองกัดเบิ่งหวานบ่
นี่นะ
เออ
หวาน
หวาน
แต่มันบ่ขมตอนไหน
มัน บ่ขมคือจังไม้ป่าดอก
หวานหวานอยู่
เออ
หมดขึ้นเลยตอนนั้น เดี๋ยว
ว่าอันพากันไปหว่านแหมาครับพี่น้อง พอดีซื้อแหอัน
แหฝรั่ง
แหฝรั่งมา ไปล่องหวานหวานจังได แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปดอกอันเฮ็ดลง TikTok ซื่อๆ <laughs> ก็หว่านออกอยู่แต่ปลาบ่มี
นู่นครับ
เดี๋ยว TikTok คันจะเบิ่งก็ไปเบิ่งใน TikTok นะครับ TikTok สหายบ้านนอก คือกัน พอได้มีแนวเฮ็ดพี่น้องเบิ่งครับเนี่ยแลกเปลี่ยน ค่อยแลกเปลี่ยนการใช้ชีวิตครับ คันบ่มี อินเทอร์เน็ตหรือบ่มี TikTok หรือบ่มี YouTube เนี่ย เจ้าก็บ่เห็นข่อยข่อยก็บ่เห็นเจ้านะครับ <laughs> จักไผเป็นไผดอกบ่ได้ อันนี้ก็ มี YouTube ก็ฮู้จักโอ้ยอาจารย์เสือตาบเป็นคนจังซี่ตัวนี่ นี่ ทำมาหากินไปครับ ใช้ชีวิตไป ขอเลข มันก็เป็น แนวเยียวยาจิตวิญญาณเนาะครับนะ พอได้มีแนวความหวัง คนเฮาเนี่ยมันอยู่ได้ย้อนความหวังเลยครับพี่น้อง แม่นบ่อาจารย์
ครับมาทานนะครับ
บ่มีความหวังก็ พูดแล้ว เบิดความคิดก็ คิดสั่นพู้นแหล้วคันบ่มีความหวังบ่มีความคิดเนาะ อยู่ได้ด้วยความหวังแม่นบ่อาจารย์
ครับมาทาน โอ้ ใส่ร้ายกันนี่ ธรรมดา โอ้ขันมาเอาอีกจักแถวนึงนี่ว่าไว้ดิ
<laughs> ลงมาใหม่อีกว่าล่ะมันสิมืดเหรอ คุณพี่น้อง
เฮ้ย
เบิ่งป่าไผ่ครับเนี่ยสานกันเนี่ยแสงลงมาก็บ่ได้ คุณ แสงก็ลงมาบ่ได้เนาะ แต่นอนก็ออกคือเก่าเนาะ
บ้านเฮาซ้ำนี่ก็พอแล้วดิเฮาซ้ำนี่พอแล้ว
โอ้ย ไปหาหน่อไม้ป่าดิโดนว่ามีเรียนใส่พุ่นเด้ ดีใจคักเลย
ยานี่ ขี่อยู่ขี่อยู่
อย่ามาเนี่ยขี่อยู่ขี่อยู่อย่ามาเนี่ย
จังเก็บเฮ็ดอ่ะ
เบิดบ่ล่ะอาจารย์เดี๋ยว ยกใส่รถก่อนดีกว่า
บ่ฮัก
เอาสิ เจ้าสิแกงกันบ่ เฮ็ดวันเมื่อใดก็ถ่ายคลิปไว้นำเด้อ เอาปิดกล้องกันนะ
ให้จบเลยครับ
ปิดกล้องกัน
เอาละครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ ไปท่านี้เนาะเดี๋ยวเอาของไปเก็บกัน เดี๋ยวมาถ่าซื้ออยู่
เออ
หลายครับหลาย
กัน อันเมื่อใดแกงหรือว่าเฮ็ดเมนูอันหน่อไม้ก็ดี
เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ
ให้อาจารย์เราสิถ่ายเบิ่งครับเดี๋ยวก็สิกินนำกัน
เดี๋ยวจะเฮ็ดตั้งแต่ ลงมาหาเลย
ครับ
โอ้ มันกลับไปก่อนบ่
ใส่เบิดบ่อาจารย์ เอาไว้ตรงกลางในรถสิบ่หักซะบ่ <laughs> บ่เป็นหยังดอก พอทุกเที่ยเอาไปพี่เอาไปทั้งเปลือกมันก็บ่ค่อยหนักปานใด
แต่อันนี้มันหลายกว่าเด้นี่
อันนี้มันเนื้อๆมันก็สิหนักบ่เป็นหยังดอก หักก็บ่ไกลปานใดดอกเฮียน
แล้วจะเทิงไป เอาแล้วครับ
เอาครับเอา
เอาละครับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ
ฝากติดตามนะ
ฝากติดตามทีมงานสายบ้านนอกนะครับช่อง YouTube
สน
กับอัน TikTok สายบ้านนอก
ครับสนใจดอก
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe
ครับ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยจะมีอันเฮ็ดหนังสั้นครับเด้อถ้าเบิ่งหนังสั้นนะครับ
ครับ
แต่เกี่ยวกับอันพวกละครชีวิตเกี่ยวกับ นี่สักอย่างนี่แหละเกี่ยวกับวัยรุ่นนี่นะครับถ้าเบิ่งนะครับ เป็นอันสะท้อนสังคม
พอได้มีแนวหัว ครับเอา
โอเค
ขันสนใจหน่อไม้เอาคนไหนเนี่ย
ฮะ
ขันสนใจหน่อไม้นี่ไหม
สนใจหน่อไม้ครับหน้าฝนขาย โลละ20 บาท
20 บาทพ่อ
20 บาทพ่อ
ครับ
คันว่าหน้าแดงหน้ายังก็50 บาทเอาเท่านั้นนะครับ
ติดต่อมาเนี่ย
ติดต่อมา
ติดต่อมาหันสหายบ้านน้อยละ
อันแบบว่าเป็นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มก็โล50 บาทใส่ขวดหรือ แต่ได้แต่เนื้อเลยนะครับบ่ได้น้ำเลย
กิโล เนื้อกิโลหนึ่ง
เนื้อ เลย
ครับ
เนื้อกิโลนึงเลย มีงานบุญงานหยังก็สั่งได้ครับ
เอาละ
สำหรับวันนี้ก็ ครับ